ระวังระวังเดี๋ยวบาดมือนะ
จับให้แล้ว วางสีใดล่ะวางสีใดอ่ะสีวางศิลาฤกษ์
อ้าววาง ได้เวลาแล้วนะ
เก่าแล้วยังอ่ะ
อ้าว สี่สิบเก้า
เก็บก้อนนี้ไว้
วางแล้วก็เลิกทำ
ใช่ไหม ไม่มีใครมีนาทีเลย
ปง
นาฬิกาเท่าไหร่เก็บเก็บก้อนนี้ไว้
ฮะ แปดโมง
สี่สิบเก้า
เราเก็บก้อนนี้ไว้
เจ็ด
แปดโมงเจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดอันนี้เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดอ้าวเลขงาม
หุยเลเอาหุยเลหุย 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 มีชีวิตเพื่อสั่งสมบุญ ต้องผจญขวากน้ำมากมาย บุกตะลุยไปทุ่มเททั้งกายใจไม่หวั่นไหว สู้เพื่อมวลมนุษยชาติ
เลยออกข้างนอกสักสามเซน
เพื่อเพื่อนพ้องพี่น้อง
ไม่ได้สามเซนพูดแล้วคำไหนคำนั้น คำไหนคำนั้น
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวแป๊บนึง
มีก้อนมีก้อนใช่ไหมซิกแซกนี่ใช่ไหม
อ๋อ
อ่าซิกแซกฟันปลา
ฟันปลานะ
อ่าแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเอาใหม่เอายิงมา
อ่านี่นี่มาแล้วกัน
อ่า
แล้วแล้วแล้วพอเราเอาดินถมมาได้สักพวกนี้แล้วครับแค่สะเอว แล้วก็วางไม้อีกวางไม้ซิกแซกมาทางนี้
อ๋อสับกัน
กลับกัน
ให้มันซ้อนกัน
ซิกแซกกลับกัน
อ๋อแล้วเข้ารางตรงนี้
อ่า
ให้เป็นฟันปลาใช่ไหมแล้วก็สับกันไปสับกันมา
ตอนนี้
อันนี้หมายความว่าหลังจากลงดินแล้ว
อ่าหลังจากลงดินแล้ว
ก็สับขึ้นมาอีก
ร้อยงานนี้มากเอาอันแรกก่อนประเดิมวันนี้ ได้นะ โอเคทีนี้พอได้อันนี้แล้วนะ เราอัดขึ้นเรื่อยต้อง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 การลดหนัก ลดหนักอัดขึ้นไปเรื่อย พอขึ้นไปสูงได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ก็คือเป็นสามเหลี่ยม
แล้วข้างบน เราจะเอาหินก้อนไหนขึ้นได้เอาขึ้นเลย
ยืนหยัดอยู่ด้วยใจ อดทนสู้ฝืน หนาวให้มันหนาวเพียงกายเพราะดวงใจมีไฟศรัทธา หุยเลเอาหุยเลหุย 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 สู้สู้สู้ด้วยกันได้ไหมเพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย สู้สู้สู้ด้วยกันเถิดนะเพื่อนา
อ๋อนี่มาก็คือนี่ที่ขนหินนี่เนาะ ก็จะถอยเข้ามานี่ ถอยแล้วก็บดอัดเข้าไป
ถอยแล้วก็เทเทเทเมื่อก่อนแล้ว
เทแล้วก็เอารถแมคโครมาเขี่ย
มาเกียร์เสร็จแล้วก็ แมคโครเหยียบน้ำก่อนนะ
หมายถึงว่าใช้ตัวมันเนี่ยตัวเนี้ยบดอัด
อ่าตัวมันเดินบนอัดก่อน เพราะมันเป็นหินเนี่ยมันสูงตะปุ่มตะปอมตะปอมแบบไม่เรียบก่อน
อ่า
เราเรียบได้ที่ทีนี้รถบดขึ้นเลย
อ๋อนี่อาจารย์ทำไว้เลยว่า ถอยเข้าทางนี้แล้วก็ออกทางนี้
ออกทางนี้
อ่า นี่นะครับ ก็ตามสเปคแกเนาะทำเป็นฟันปลาอย่างนี้
ตามตาม
แล้วก็กวาดให้เสมอแล้วก็มาตั้งฟันปลาสลับอีกทีหนึ่ง
สลับข้างบนสลับข้างบน
ตอนชั้น อ่าหมายถึงว่าถ้าเราทำ เนี่ยถ้าถมที่
อันนี้ เออเราพูดง่ายๆนะนะคือถ้าแหลมไปนู้นใช่ไหม
อ่า
ฟันต่อไปก็ต้องแหลมมานี่
ฟันต้องแหลมสับนี้อ่า
ท้ายมานี่ กลับกลับ
แต่ว่าก็เอาลูกลังอัดให้มันเสมอนี่ก่อน
อะไรเสมอกัน
ก็ตั้งใหม่
ตั้งใหม่
ก็ใช้หินนี่แหละ
ให้อย่างนี้
ทางนี้ต้องขยับออกไปใช่ไหม
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ไม่ขยับแล้วไงเว้นทางไว้รถวิ่งรอบ
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ลูกรังมาเทไว้ข้างๆมันจะได้เข้ามาได้ไงถ้าแคบเกินรถมันถอยเข้ามายังไง
อืม อืม
เพราะว่าต่อไปนี่มันไม่ใช่ลูกรังอย่างเดียวนะแม้กระทั่งหินนะ ต้องเอามาลงข้างๆนะ
อืม
ถ้ามันขึ้นข้างบนไม่ได้เราก็ลงลงข้างๆแล้วรถ
เพื่อจะเกาะขึ้นไปไว้ข้างบน
ไมคโคร ตักกอก กอกขึ้นไปข้างบน
อ่า
มันแม้นมันย้ายวัสดุกันลำบากเลยถ้าอยู่ไกลเกินต้อง
อ่า เพราะที่เรามันที่แค่
เออมันต้องเว้นที่ไว้ให้รถมาส่งวัสดุไง
อืม
ทำเหมือนกับนั่งร้านเหมือนกับสถานก่อสร้างกัน
อืม
ต้องมีที่
แล้วค่อยมาได้ยอดได้สูงเท่าไหร่แล้วค่อยมาทับปรับแต่ง
ครับครับ
จะเอาหินมาวางหรืออะไรก็ได้อ่า
ต่อไปก็คงจะต้องสั่งหินมาเรื่อยๆพอมัน นี่เอามาลองก่อนยี่สิบพ่วง
อันนี้คือหินที่เราจะอยู่เป็นฐานรากเนาะ
เป็นฐานราก
อยู่ในดิน
ในดินในดิน
กันเขาเรียกกันสไลด์
กันสไลด์กันสไลด์ เพราะพวกนี้มันไม่อมน้ำเนี่ย น้ำมายังไงมันก็อยู่อย่างนี้แหละมัน
ทรงสภาพ แล้วก็ไม่ย่อยสลาย
ไม่ใช่สไลด์ ประคองประคอง
อ่า
เหมือนกับคนเนี่ยนะมันต้องมีกระดูกมีเนื้อใช่ไหม ไอ้พวกลูกรังพวกดินนี่คือเนื้อของภูเขานะแต่พวกหินนี่คือกระดูกภูเขานะ
อ่า อ่า
ถ้ามันไม่ไม่มีกระดูกมันจะยืนสูงขึ้นได้ยังไงล่ะ
อ่า
<laughs> มันทรุดลงมาดิ ไอ้พวกนี้กันทรุด เพราะว่าต่อไปเราก็ต้องเอาหินใหญ่ขึ้นไปด้วยไง
อืมก็จะต้องเอาที่ว่าเอาหินใหญ่เท่าที่ได้ขึ้นไปวาง
นี่เอา เออขึ้นไปวางทีนี้ถ้าไม่มีตัวรับน้ำหนักมันทรุดแน่นอนเลย
อืม
เพราะเราไม่สามารถบดอัดแน่นได้มากเลยมันอยู่ที่ของ
อ่า
ถ้าของพร้อมอะนะมันจะไปเร็วมากเลย
เออของพร้อมก็
อ่า
เร็วเลยเนาะ
เออเพราะว่าผมมันเป็นคนที่พร้อม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ผมมันเป็นคนพร้อมนะแต่ถ้าของพร้อมเมื่อไหร่ไปเรียบเลย
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
เออเพราะว่าผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการทำงานผมไม่มีปัญหา
พี่ดีง่ายบอกว่าขับคันใหญ่คันเล็กผมเหมือนกันคือผมไม่ทุกข์
ผมไม่ทุกข์
เอ
<laughs> ผมปล่อยวางได้เท่ากันเลยปล่อยวางได้เท่ากัน
อ ขับคันใหญ่คันเล็กผมก็ไม่ทุกข์
ผมไม่ได้ทุกข์ ใจไม่ได้ยึด
โอ้นี่หินหินไม่พอเรียงแล้วดิ
เฮ้ยพออยู่พออยู่แต่ว่าลูกรังไงลูกรังจะเข้ามา
เอาเอาลูกแรก เอาเอาลูกแรกก่อนลูกแรกก่อน
อ๋อต้องลูกรังลูกรังถมเป็นเป็นพื้น
นี่นี่เรียงแล้วใช่ไหมพี่เมื่อวานน่ะเห
ฮะ
อันนี้ลูกแรกลูกแรกเนี่ย
รอ
ไอ้ไม่นี่สต็อกไว้
อ๋อสต็อกไว้
อ๋อนึกว่าเรียง
สต็อกไว้ คือคือเราจะทำทีเดียวหมดไม่ได้อะเพราะเราต้องทำขึ้นไปเรื่อยๆไง
ใช่ใช่อันนี้ต้องใส่
อันนี้ก็จะจะไว้รถทางรถทางรถลูกลังมาเท
รถเอาเข้า
เทแล้วก็อัดให้มันเสมอหิน
ทีนี้ ก้อนใหญ่ก็ต้องวางในเอ็ด ในคู่แรกบ้างก็ต้องมีก้อนใหญ่บ้าง
ฮะ เออเออแล้ว
จะ
ดีใช่ไหมอ่ะ
แต่นั่นแล้วแต่เจอ
จะจะหาจะหาแต่งหินแต่งมาใส่บ้างเปล่าล่ะ
ไม่ได้แล้วแต่ลุงไม้ล่ม
อ่า
เออแต่ลง
<laughs> เรา
จะจะก้อนไหนขึ้นตรงไหนนะ
เออเป็นผู้ช่วยดู
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าหินใหญ่มันจะไปตั้งยอดทีเดียวหมดไม่ได้แล้วมันต้องมีบ้างไงข้างๆขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่
ไปอ่ะ
มันต้องมีมุมชนตาไง
า
อ่าเพราะธรรมชาติ
ระดับ
อ่านี่แหละหินเอาหินที่สวยๆที่เราเอาขนมาเนี่ยมา
เป็นอย่างนั้นเนาะ ใช่ใช่
หินจริงๆอ่ะอยู่
เสริม
หินจริงๆหินจริงๆใกล้ๆคนเลย
อยู่ใกล้ๆคนเลย
ทำเป็นเขาเรียกว่าไหลเขามั่งนะยอดภูเขาไหลภูเขานะ
อืม
มันต้องมีหินปะปน
นะ
ปูนล้อบเลยเนี่ย
มันมันสีล้อบอ่ะมันมันหิน
อืม
แกรนิตสักก้อนหนึ่งหินทรายสัก
สีล้อบ
ก้อนหนึ่ง
ไว้บนยอดนะนะมันคนละอย่างไปเลย
คนละอย่าง
สีมันสวยนะ
วีเลเอาวีเลวี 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 ชีวิต
คือเราก็ไม่ใช่ให้มันแห้งใช่ไหมเราจะให้มันหมาดหมาด
มันมันมัน
เราทำหมาดหมาดทำไง
ก็มันไถไง
เอาไถมาไถแล้วไถลาก
ไถตากแดดไถตากแดดไว้
ตากแดด ไถตากแดดเสร็จแล้วก็
ตากแดดเสร็จพอมัน
พอมันพอพอหมาดหมาด
มันหมาด มันหมาดก็ตั้งกองให้เราไถให้เราไถไถดันรวมเข้าเป็นกองไง
ตั้งกอง อ่า
แต่ว่าเราไม่ มาก็ตัก
ใช้แมคโครคันไหนมาตักนี่
ก็สี่ร้อย
สี่ร้อยมา
เพราะการอื่นมันยังซ่อมไม่เสร็จ <laughs> การอื่นยังไม่พร้อม สองร้อยยังไม่พร้อมก็เลยต้องเอาสี่ร้อย
อ่า
ไอ้พวกนี้มันก็ต้องปาดออกหมดเลยเนี่ยหญ้าพวกนี้ปาดออกข้าง ไอ้เห็นใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะแปดร้อยตักได้ทุกก้อนนะ ตักปึ๊บ
ยกเว้นไอ้ตรงลงปุ๋ย
โอ้ยลงปุ๋ยไม่ได้ลงปุ๋ยมันใหญ่เกิน
อันนั้นต้องระดับโอภาสเลยไหม
เออระบบพาดต้องใช้แม่แรงแม่แรงปุ๋ยใหญ่ๆ
ใช้แม่แรงใช้เทรลเลอร์ล้อเยอะๆลากไปแล้วก็ใช้แปดร้อยเขี่ยลงว่ะ
แม่แรง รอเยอะ ส่วนใหญ่ก็ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ดีดแล้วยกลง
หรือก็ไปยกลงไปไปใช้ ดีดแล้วก็ค่อยเอา
ดีดแล้วก็เอาเทรลเลอร์ออก
อะไรออก
แล้วก็ตั้งเลยตั้งตรงที่มันจะ
หรือจะทำวางตรงไหนก็ทำแท่นให้มันเลย
เออทำเส้นให้มันเข้าไปวาง
อย่างมากก็ไอ้ แปดร้อยไปเขี่ยบ้างนิดหน่อยจัดทรง
เออเกี่ยวบ้างเกี่ยวบ้างนิดหน่อยใช่แต่ว่าลากไม่ไหวใหญ่เกิน
เขี่ยได้อยู่ใช่ไหมเดือดร้อย
เออ
เกิน
สู้สู้สู้ด้วยกันได้ไหมเพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย สู้สู้สู้ด้วยกันเถิดนะเพื่อนาวา Boonniyom สู้สู้สู้ด้วยกันได้ไหมเพื่อมวลมนุษย์ทั้งหล ย สู้สู้สู้ด้วยกันเถิดนะเพื่อนาวาบุญนิยม